ตัวงามอยู่
ครับ จับ
ป๊าบ
กบไงจับ ปั๊บ
อุ้ย
ปั๊บโอ้โห
ป๊าบ โอ้ห้อยเพิ่นบักใหญ่
สองตัว
จ้ะ ออกเด้อจ้ะอุ้ยเหนียวแตกจ้ะเลยเนาะ
เฮ้ย
โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เห็นบ่ ตัวนี้ มันนี่มานี่เลยพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกมื้อค่ะพี่น้องมื้อนี้กับพาพี่พาน้องมาหากินหาอยากคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
มื้อนี้เฮาก็มาหากบง่ายกบหมอคือเก่าค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะล
แมน <laughs> เปิด
มคัก
พี่น้องได้ยินเสียงลมบ่ครับผม
จ้า นี่แหละจังหากบบ่เมื่อยเนาะ
แมนครับผม
พาพี่น้องไปลุ้นไปชมน้ำครัวอีสานบ้านทุ่งค่ะ
ครับผม
ไปลุยกันค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับผมเดี๋ยวลุ้นนำกันเรื่อยๆครับวันนี้เฮาสิหมานบ่หมานไปพี่น้อง ลุ้นนำกันยาวๆครับเสียงปลาขอนแต๊ดๆๆๆอยู่
ตามอง
เตรียมเรียกแหกหมาน
ปล่อยไปสองตัวแล้วอาหารพี่น้องกูประทานเพิ่น
เอ๊ะมื้อนี้คือลมคือเย็นๆกบคือแข็ง
เบิ่งห้อยเพิ่นเหลว
เนาะ มาตัวแรกของเฮามื้อนี้พี่น้อง
แค่แห้งมื้อนี้ ปล่อยสองล่ะ
เห็นสอง ไอ้ตัวที่สามด้วยค่ะนี่เพราะว่าสองตัวก่อนกระโดดไปแล้ว บ่ได้เพิ่น
เฮาเคลียร์ถึงเพิ่นนำเด้
เนาะ
แม่นตื่นเนาะ
โอเค มื้อนี้ลมกันโชกแรงเด้อครับผมลมกันโชกแรงกว่าทุกวัน มาเตรียมแรก ประเดิมของวันนี้
ที่สองตัวที่สอง
แต้มที่สอง
กำลังเขาง่าย นอนอยู่ ป๊าบ
อึ๊บ ไอ้บักไง
ตัวสำคัญ ตัวสำคัญมองหัน
แต้มสามมาแล้ว
ไปเลยเด้ออาจารย์
กบหมอบ
พวกหมอใส่ต้นใส่เฟืองเนาะ
พับไป
โอ้ห้อยบ่แม่นต้นดอก
ตัวนี้ส่งงามนี่
บ่แม่นต้นนั้นดอกกะสัน
บ่
คนละโต
ไปหอดใส่หรือ มันอยู่น้ำมูนี่แล้วเอาไปใส่
ลบอยู่ ลบดีคือหยัง3ตัว
จับเลยจับจับ
นอนตุ่ม
ปั๊บ
นอนตุ่ม ขันหาเอาโอ้ยเนาะ นี่ไหม หัวเรือ
โอ้ปล่อยกบหลายโพด แต่งานนั่งกันนี่มันบ่ได้อยู่ไกลคลอง แต่อยู่ไกลคลองนี่กบนี่กบย่างโฮมเลยนี่ เขาอยู่ไกลคลองน้ำ
โอ้อีกแล้ว กำลังเถือ
กำลังเถือไง
น้ำเพิ่นสิแห้ง เพิ่นก็เลยสิเขาไงเนาะ นี่จ้ะพี่น้องป๊าบ
นี่ ล้างน้ำ
ตัวงามอยู่ บ่ทันตื่นอยู่
บ่ทันตื่นนอนเฉย
ตื่นแล้วมื่นตาแล้ว
คอไป
ใต้น้ำ
กำลังนอนหลับตาหมุยๆ แกบทุ่ม
แกบทุ่มค่ะ
ใช่ปั๊บนี่
กบคือเก่า
นี่ก็นับหนึ่งคือเก่าได้พี่น้อง
โตแล้วเนาะ ตัวแล้ว
โอ้ยลมพัดเย็นดี แต่ว่านี่ยามเวลากลางคืนนี่มันสิหลายกว่ายามเว็นนะครับช่วงหน้าหนาว
หาหมู่ก่อน
มีแต่หลุดบิ๊กๆเนาะอยู่นี่เนาะ
เดียวเลย
ลงอยู่แล้วถอดเสียบได้พี่น้อง ถอดทั้งโตนี่เสียบหลาย ใส่พริกไทย
บ่ต้องแวะบ่
บ่ต้องแวะเลย ถูกกินทั้งขี้ทั้งใส่เลย หากับข้าวกับว่าหาแต่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะหาแต่เมนูเลย
ตัวที่เท่าใดล่ะ
เจ็ด
แล้วกันสองโตเลยเด้อพี่น้อง
ตัวนั้นจะมา
มื่นตามอง
ไอ้
โอ้ยเบิ่งโผงเพิ่น มองนี่ตัวนึง
ตัวนึงจับเลย
อยู่ทำกันสองตัวเลยเนาะ เออนอนครับ
เอ้ย เดี๋ยวสิไปเป็นเมียพันธุ์อยู่บ้านครับ
คนละไซส์เลย
ล่าง ว่าก็ว่ากบหน่อยพากบใหญ่ช่วย
ตัวไหนเห็นตัวนี้ก่อน
ตอนเห็นตัวหน่อยก่อนไปเห็นตัวใหญ่
ไกลๆกันเนาะ
ถ้าเป็นตัวหน่อยก็บ่เห็นตัวใหญ่ได้บางหนึ่ง เท่าไหร่7 8 9ละมั้งเนาะ ก็ใส่บ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้อครับผม
แสดงว่ากบ
กบมีอยู่ ว่าน้ำขอนแท้ๆนี่เหลือแต่บ่องนี้ครับหม่องที่หาอยู่นี่แหละเหลือแค่นี้แล้วนั่นแห้งเบิดล่ะเพราะผมมาทุกมื้อผมจะรู้นะครับว่าหม่องใดมีน้ำบ่มีน้ำ
แห้งไว
แห้งไว ยิ่งก็ลมพัดจักสิแห้งไวครับ
เห็นห้อยเพิ่นนี่ห้อยมันลงไปก็เลยเอาเกี่ยวเตาะๆไว้ พี่น้องแนมเห็นบ่
พี่น้อง
นี่เด้อจากกบ อำพรางโตคัก
หุยหุย
ตกงามอยู่ อี มึงตามองแล้ว คุณมาขอ โอ้ไปแล้วค่ะ มา
ใหญ่แห้งแท้ <laughs> นี่ก็นับเป็นหน่วยหนึ่งกันเลยพี่น้อง
ว้าเดี๋ยวมีตัวใหญ่อยู่นี่แหละ
ตัวนี้
เดี๋ยวใส่คุก่อน
ก็รอลุ้นพี่น้อง นั่งเบิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เฮ่พี่น้อง โอ้ได้น้อยๆได้ตัวน้อยๆแต่ได้ดุๆก็
น้อยเมื่อวัน
หลายเองเนี่ยพี่น้อง
มีแต่กบไอ้นะ มีแต่กบหน่อยกบสิ่ง กบกำลังหาวค่ะ
กำลังหาวกำลังดื้อกำลังมึนกำลังเบายาก น้ำหนามีแล้วเฮ็ดหัวอยู่ไหม นี่
เขี่ยไปเห็นหัวปุ่นพะโล
<laughs> ตะลุนเดียวกันเลยอยู่นี่เนาะ แต่ก็มีหลุ่นงามๆอยู่หรอว่าบ่ได้ว่า หน่อยซะทั้งเบิดดอก
กบหน่อยกบใหญ่
เขาคิดว่าพอง่ายว่าพี่น้องสงสัยว่าตัวใหญ่พุ่นนะ อันนี้แค่สงสัยนะครับ
สงสัย
สงสัย ว่าสิง่าย
เอาคุอันนี้ไว้
โอ้สูงว่าไว้เลย โอ้
ก็ถืออันนี้เพิ่น
เบิ่งยากเรื่องไงเนาะ
อ๋อมันปูดอยู่ก็เลยเอามือเคาะมึง นี่
ขนาดที่
นี่ครับพี่ แดง
สวยงามอยู่
ตัวใหญ่ดู มาเลยเนาะ
เฮ้ย
โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เห็นบ่
โอ
ตัวใหญ่ที่อยู่กลาง้คลิปพี่น้องนี่
เดี๋ยวแตก
<laughs>
เพิ่นขึ้นเพิ่นมาเขาง่ายอยู่สูงตัวใหญ่เนาะ
แม่น
ส่วนมากตัวใหญ่สิเขาง่ายแล้ว
ถ้าบ่เก่งอีหลีหาไงบ่พอเด้อพี่น้อง
โอ้ย มาถึงทางนี้แล้ว
ย่างนี้แล้วหิวน้ำเนาะ ย่างไปรถแล้วคนหิวน้ำ เห็นบ่ตัวใหญ่อยู่กลางคลิปนี่
ไซใหญ่ๆ หาจนโผล่
ก็มันเคลียร์มานี่บ่ไม่ได้เคลียร์บ่ บ่ได้เคลียร์ เคลียร์ต้องเห็นไหมถ้าเคลียร์นี่บ่ได้เคลียร์ ได้หัวหน้าแล้วตัวนึง
อุ้ยไงเนาะ เนี่ย กบหอง กบนอนตุ่ม ปั๊บ นี่
ตัวนึงเคลียร์ขึ้นมาแล้วนี่
เปียปีนขึ้นมาแล้ว
บ่เคลียร์เห็นหลังเขาบ่นี่
โอ้อันนี้ละตัว
เคลียร์กลุ่มเลย ครับนี่
อันเถือไง
กำลังถือไง สงสัยว่าเป็นขอดขอดขอดลงไปก็เลยเคลียร์ เปิดหลังเลย
มันอยู่น้ำต้มเลาะต้มเด้อจ้ะ
แมน
โอ้ก็สิลงน้ำเนาะ อยู่ไก่น้ำคือว่า
แต่ตะโกวัยรุ่นเนาะ นี่ไงกบนี่ แม่นแท้ๆดิ
เยอะ เมียนว่าเยอะ
สงสัยเสือ นี่
อุ้ยบ่ต้องสงสัยดอกของเถแน่นอน
สงสัย นี่ นี่ของแท้
อยู่บ่
โอ้ยอยู่แล้วเลิกมาดิ คือเลิกแห้งแท้
โอ้
อยู่นะดีนะ
โอ้เตรียมตู้แล้ว
เพื่อที่เตียจับเลย
เตรียมตู้แล้ว
อาจจะไงเลยก็เถอะ
ยังว่าเพิ่นเฮ็ดง่ายเลยค่ะ
เนาะ อยู่เลิกแห้ง
นี่ว่าท่านลงไปอีกได้นี่
เมียน เป็นดินเหนียวเขาเฮ็ดง่ายๆก็เลยเฮ็ดเลิก
ลงมาคนเดียวเนาะบางนี้เนาะ3ตัวนะ
เจอแล้วพี่น้อง
โอ้ยเพิ่นกำลังอันนี้ โอ้ตัวใหญ่โอ้เหนียวใส่กาบ
อุ้ยเหนียว ทั้งเหนียวใส่กล่องเลย
โอ้กบหน่อย ว่าแต่ตัวใหญ่
เออ หมด
ป้า ตัวงามอยู่ โอ้หลายตัว
ถ้าได้เอาไปมาลืมได้บ่ว่าได้จักตัวดิ ถ้าได้หลายตัวได้ลืมนับได้บ่ฮะนี่
แล้วคุณหมอเด้อจ้ะอุ้ยเหนียวแตกจาก นี่ตัวงามเนาะ เห็นแต่ห้อยเพิ่นเลยนำห้อยเพิ่นมาพี่น้อง สวยงามจ้ะ
เจอแล้วพิธี
ไก่เด้อ จบ โอ้ จะกูไปหลุด
แต่ก็ไปรุน
เหนียวแตกจาก กูมาโหกันอยู่นี่
นี่ไง
อุ้ยอ้วนอ้วนงามเลย ปาด อุ้ยรุ่นนี้กำลังงามเลยเนาะ
กำลังงามเนาะ
ห้อยเพิ่น
โอเค
โอเค
เทนะครับพี่น้องเป็นคนเทดิ
มันขักมัน นี่เพิ่น หมอบเลี้ยงกันมา3-4ตัว
เมียน
ง่ายกุบน้องแม่น
แม่นบ่ยังไงกับปูบ่
ซุปตาก็เพิ่นอยู่เนาะ
อย่าตัวท่านผู้ชมเด้อ
หูจงป้อง
อู้บักไง
<laughs>
แก็บตุย แก็บตุยแก็บตุย
เขาง่ายมันคือสิหนิ่งบ่คือกบหมอบ
ครับ ตัวนึง
หมอบนะ
หมอบ ตัวงามอยู่ดิ
ตัวงามอยู่ เด้ออย่าปากเด้อ ป๊าบ
นี่
เอ้ยหวานรัวๆค่ะ งานนี้หลายตัวแล้วเด้องานนี้
ใส่กำลังงาม
ใส่กำลังงามเลย มันห้อยเพิ่นเนาะไอ้เนาะ
เนียน
ห้อยเพิ่นห้อยเพิ่นเล่น
แล้วก็เทแล้วก็ลิ้น เทไปเทมาเดี๋ยวมันอยู่จ่อย และ เกือบอยู่
นี่ หลุนเดียวกันเบิด หากบใหญ่ๆบ่มีเลยงานนี้
นี่แต่กบ
กบปีนี้เนาะ
วัยรุ่น นี่แต่กบปีนี้
หมานคักพี่น้องมื้อนี้
มันเป็นเศร้าแล้ววะคือ มันสิเศร้ากว่าแล้วบ่
มันกบใหญ่นี่
โอ้ย2 โลแล้ว
เครื่องแยงแล้วนี่
เนียน
แล้ว
จักโต
สอง นี่มันตื่นแล้วตัวหนึ่งนี่คุบไว้อยู่นี่
ตื่นแล้วก็จับมาที่ ตรา ใส่ตัวหนึ่ง
ห้อย ตัวหนึ่ง
จับมาเลย อยู่น้ำหลองรอรถไถเนาะ อันนี้ห้อยรอรถไถได้เหมือนรถเกี่ยวด้วย ครับนี่โอ้
ป๊าบ โอ้ห้อยเพิ่นบักใหญ่
2 ตัว
จ้ะ สองตัว
โอ้20อัพแล้วพี่น้อง
ถึงบ่
ถึง เพียงสิพอถึง ทางมาที่แรกก็12 13ทางมาได้อยู่นี่ก็น้อยบ่นี่
งานเดียวเนาะบ่นี้เนาะ
แม่น งานน้อยๆ <laughs> อีฟอยกบออก
อุ้ย
ก็มัน2ตัวบ่
เบิ่ง โอ้ยงาน อยู่บันไดเนาะ
กำลังเขาไง
กำลังเขาไง ห้อยไงเพิ่น ห้อยเพิ่นเล่นคักเนาะ
เมียนก็มาเข้า ตรงงามบ่งามบ่
อุ้ยตัวงามตัว
งามอยู่
เบิ่งว่า
ปั๊บเอ้ย
อุ้ ยเบิ่งผงเพิ่น พี่น้อง นี่ผงเพิ่นอยู่เด้อจ้ะ
ของแท้เด้อครับของแท้เด้อ
รุ่นนี้งามแฮงเนาะ
ใสกำลังงาม
มันแตกจาก
งัว อยู่ไกลงัว
หัวยืนเป่าง่ายกบ
มายืนเฝ้า
นี่จ้ะ เปิดเฟืองเพิ่น ว่าง่ายกบเลยเนาะ
นี่ไงกบเลย เห็นตาแล้ว สบสายตาแล้ว สบตาแล้ว
อุ้ยงาม เอา เดี๋ยว เนาะ ป๊าบ
กบไงเด้อพี่น้อง
กบไงของแท้จ้า สวยๆ จ้า
นี่งัวไง งัวไงงัวไง โอ้ยืนนิ่งอยู่เนาะอากาศดีเลยงัว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านได้ครับผม มื้อนี้ก็ถือว่ามันสุดยอดเลยพี่น้อง กบกะ ส่วนมากกะโตบ่ค่อยใหญ่ปานใดมื้อนี้แต่ว่าก็ใส่พอดีพองามแหละ ก็ถือว่าน้อยเนาะ ได้กบงามๆอยู่
เดี๋ยวไปหาน้ำล้างก่อนค่ะ
ไปแล้วน้ำในคลองไปแล้ว ล้างกบก่อนพี่น้อง มื้อนี้น่าจะ20ตัวขึ้นนะอยู่แล้วล่ะ มื้อนี้ได้หลาย ล้างงามๆเด้อล้างบูทน้ำล้างถุงมือน้ำ ดอกผักบุ้งงามๆเนี่ย ดอกผักบุ้งเสียบคือไอ้ ดอกบักดินฟ้าบ่
กบมา
มานี่เลยพี่น้องนี่ บ่ได้ ยานเพียรสาวเจยแล้ว
เจยไปทางใดน้อมื้อนี้
20กว่าตัว
โอนตูนเลยโลกกลัวคุณว่า
แม่นประกบเพิ่นโตบ่ใหญ่ปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
เอ้ย
ล้างอีก ถุงมือล้างเลยล้างอีก สวยงาม
โอนตูน
ก็ถือว่าหมานสุดยอดเลยพี่น้องผมว่าน่าจะมี30ตัวละ
เกือบ30เลยเนาะ
นับไปนับมานี่พอได้กบหลายๆเนี่ยสิลืมนับ
เกือบ30คนเลยค่ะโอ้ตัวคุณปีนทอง
เพิ่นเป็นใส่บ่ใหญ่ปานใดเนาะแต่ก็บ่ได้ว่าน้อยครับผม ใส่พอดีพองามเด้
จ้ะ
ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะ
มื้อนี้เฮาหมาน
ครับผมหมาน
หมานแห้งค่ะ ประมาณเกือบว่าบนรุด30
หา2จุดเลยเนาะ
แม่นแค่
2จุด
ค่ะพี่น้อง
2จุดก็หมานเลย
30ตัวว่ะ
แม่นประมาณ30ตัวได้
จ้า
เดี๋ยวพี่น้องให้คำตอบดอกพี่น้องที่นับอยู่
บางสารมันก็นับครบเนาะ
แม่นครับผม
นับครบไหน้ำค่ะพี่น้องแต่เราจิ้มบ่ได้นับเด้อจ้ะเพราะว่านับไปนับมาหลง
แม่นนับไปนับมาหลง
หลายตัวหลายก็หลงค่ะ ไปพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ
ถ้าโดนได้ตัวหนึงเนี่ยนับได้อยู่ตอนนี้ได้เรื่อยๆนี่หลงเลยเอาสกิมล่า
ไม่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้เฮาค่ะครัวอีสานบ้านทุ่งจ้ะคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ